สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่ติดตามเพจทหารพาติวนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube Channel นะครับทหารพาติวนะครับ คือพี่ชื่อพี่โซ่นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติวนะครับ พี่เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 55 นักเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่ 66 นะครับ ก็สำหรับวันนี้อยากจะมาให้กำลังใจ นะครับ น้องที่ผิดพลาดไปในปีนี้หรือว่า สอบไม่ติดปีนี้นะครับ คือ ในเพจของพี่เนี่ยนะครับ ก็คือจะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลความรู้ในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ ก็คือสามารถไปย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับ ทาง YouTube ก็ได้นะครับ search ว่าทหารพาติวนะครับใน YouTube หรือว่าในเพจ Facebook เนี่ยนะครับ ก็ค้นหาคำว่าทหารพาติวเลยนะครับ ก็คือก็จะมีข้อมูลข่าวสารวิธีการเตรียมตัวสำหรับสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ หรือว่าคลิปการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ วันนี้ก็จะมาคุยกันในหัวข้อ อยากมาให้กำลังใจมากกว่านะครับ คือตอนนี้มันประกาศผลทั้ง4เหล่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แสดงความยินดีกับน้องที่สมหวัง แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องที่ผิดหวังในปีนี้ ใครที่ยังมีโอกาส ในปีหน้าอีกเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้น้องสู้ต่อไปนะครับ ถ้าใครที่ยังเลือกที่จะเดินเส้นทางสายเนี้ยนะครับ เลือกที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะ เลือกที่จะ รักในอาชีพทหารตำรวจนะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดไฟ ตอนนี้มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา นะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เริ่มต้นใหม่นะครับ อย่างตัวพี่เนี่ย พี่สอบปีแรกก็พี่ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ คือพี่รู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเนี่ย คนที่ ผิดหวังในปีแรกเนี่ยนะครับ แต่ก็พี่ก็ยังขยันต่อไปนะครับ แล้วก็กลับมาคิดทบทวนข้อผิดพลาดของตัวเองว่าในปีแรกเนี่ยที่เราสอบไม่ติดเนี่ยเราผิดพลาดตรงไหน แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับ นะ คือมันยังมีโอกาสรออยู่ นะครับ พี่อยากจะบอกว่า อย่างปีเนี้ยน้องจะได้ประสบการณ์แล้วนะครับ คำว่าประสบการณ์เนี่ยมีอยู่2อย่าง ก็คือ อันนี้เป็นภาษาของพี่นะ เขาเรียกว่าประสบการณ์มือหนึ่งกับประสบการณ์มือสอง ประสบการณ์มือหนึ่งเนี่ยคือน้อง พบเจอด้วยตัวน้องเอง ประสบการณ์มือสองเนี่ยคือเกิดจากที่น้องเนี่ยฟังจากพี่มาเล่าให้ฟัง หรือคนนู้นคนนี้รุ่นพี่อะไรมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือประสบการณ์มือสอง แต่ประสบการณ์ที่ดีเนี่ยนะคือประสบการณ์มือหนึ่ง คือสิ่งที่น้องเจอกับตัวน้องเอง น้องสัมผัสกับตัวน้องเอง ความผิดพลาดความล้มเหลวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ น้องเจอตัวเองเลย อย่างใครที่สอบไม่ติดปีนี้ ใครที่ผิดพลาดปีนี้ อันนี้คือประสบการณ์มือหนึ่ง น้องก็จะรู้แล้วนะครับว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไง ความเสียใจ ความ ผิดหวังมันเป็นยังไง นะครับ นะก็ ถือว่าอยากมาให้กำลังใจกันแล้วกันเพราะพี่เคยผ่านจุดนั้นมานะถึงแม้ว่าไม่มีใครเข้าใจน้องแต่พี่ว่าพี่เนี่ยเข้าใจน้องคนหนึ่งแล้ว นะครับก็ นะมันยังไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ได้นะครับวันนี้ก็จะมาให้ แง่คิด3ข้อ นะครับในการที่จะจุดไฟ ในตัวเราเนี่ยเพื่อลุยต่อปีหน้าใหม่นะครับปีนี้พลาดไปแล้วช่างมันไม่เป็นไร นะครับข้อที่1ก็คือว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองนะเราต้องจุดไฟ ให้ตัวเราเอง นะ คือเอาความล้มเหลวเอาความผิดพลาดเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อไป นะดูซิว่ามันจะยากสักแค่ไหนเชียววะอะไรเงี้ยแบบคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ นะครับคนอื่นเขามี2มือเหมือนกันเขามี2มือมี1หัวนะมีเหมือนกันทุกอย่างแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับคือความ เขาเรียกอะไรความมุ่งมั่นความพยายาม นะครับ คนสอบติดเตรียมทหารเกือบจะ 90% เกือบจะ 80-90% เนี่ยจะมีคุณสมบัติอยู่1ข้อนะครับคือความแบบไม่รู้จักยอมแพ้นะคือ โจทย์ข้อนี้ทำไม่ได้ก็จะทำจนได้อะนะครับคือจะ เอาให้ได้อะนะคือก็ต้องหาวิธีที่จะแบบว่าถึงทำไม่ได้ไปถามเพื่อน ถามเพื่อนไม่ได้ไปถามอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับคือไม่ใช่ว่าแบบพอเจอกำแพงปุ๊บแล้วน้องแบบไปต่อไม่ได้เลยเนี่ยนะข้อที่1คือต้องจุดไฟในตัวเองนะครับแล้วก็เอาความล้มเหลวความผิดพลาดเนี่ยมา เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเรา นะครับ ข้อที่2เมื่อน้องรู้สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องข้อล้มเหลวความล้มเหลวของเราแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเรียนรู้ที่จะ เดินหน้าต่อไป นะคือว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างบางทีเงี้ย เราอาจจะเป็นคนที่ อ่านหนังสือได้ไม่นาน นะครับอ่านแป๊บเดียวเสียสมาธิอีกแล้วเล่นโทรศัพท์หรือฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์หรือวอกแวกอะนะครับลองหาวิธีการซิว่าทำยังไงที่เราจะสร้างสภาพแวดล้อมเนี่ยนะให้เหมาะแก่การอ่านหนังสือหรือทำยังไงให้เราอ่านหนังสือได้นานขึ้น นะครับจะมีตัวช่วยอะไร เนี่ยนะครับหรือการให้รางวัลตัวเองอันนี้ก็ ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีนะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยวันนี้ ทำได้เท่านี้อ่านหนังสือได้เท่านี้เราจะให้รางวัลอะไรกับตัวเราเองเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญมากข้อที่2ข้อที่3นะครับจงจำไว้ว่า ไม่มีอะไรที่จะมาเอาชนะความพยายามของเราได้ นะครับไม่มีอะไรที่จะมาเอาชนะความพยายามความมุ่งมั่นของน้องได้ให้น้องมั่นใจในตัวเองนะครับอย่างน้อยพี่มั่นใจในตัวน้องทุกคนนะครับว่า พยายามต่อไป นะครับยังไงเนี่ยนะความสำเร็จเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะครับ นะ อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ผิดหวังล้มเหลวในปีนี้ให้สู้ต่อไป นะครับพี่เชื่อว่าน้องทุกคนสามารถทำได้สามารถที่จะก้าวข้ามความล้มเหลวนี้ไปได้มองความล้มเหลวเนี่ยให้เป็นบันไดสู่ความสำเร็จ นะครับมองความล้มเหลวครั้งนี้ให้เป็นบันไดสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า นะครับขอให้น้องทุกคนโชคดีขอบคุณครับ